พาป้าแก้วไปตรวจสุขภาพ มาแล้วนะคะ สาวแก้ว มองไม่เห็นเลย ฝนก็จะตก ถ้าพังแก้วโดนฝนแล้วงานเข้า เอากลับบ้านไม่ได้ ระยะทางประมาณ 3-4 กิโล ไปกลับก็หลายเติบ คนเดินละเมื่อย เดินตาม บอกให้เอามอไซค์มาก็ไม่เอามา พากันดื้อ ไปตรวจสุขภาพประจำปี เดินเร็ว คนช่วยต้องมีคนช่วย ไม่มีคนช่วยขึ้นไปไม่ได้ เหลืออีกประมาณเกือบ 2 กิโลถึงโรงบาลช้าง เพราะว่าถ้าไม่ไปอย่างนี้นะคะ เราก็เอาไปคนเดียวไม่ได้ นางวิ่งนะคะ อันนี้ก็ที่ไปกันหลายๆ คนนี่ก็คือกันนางวิ่งนะคะ ถ้ามีคนเดินไปอย่างเงี้ย นางจะไม่เป็นไร แต่ถ้าไปคนเดียวไม่ได้ นางจะวิ่งหนีเลย ยาก นั่น นั่น เตรียมละ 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 จะถึงโรงพยาบาลไหมเนาะ นู้นค่ะ ป้าแก้ว รีบๆ สงสัยจะหมดแรง หมดแรงเดิน บรรยากาศอบอ้าว มันร้อน สู้ๆ ใกล้ถึงแล้ว ตุ้มตาตุ้มตุ้ย เดินเดิน โยกโยกเยกเยก เห็นแล้ว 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 เราซูมเอานะคะ อยู่ไกลอยู่ ประมาณ 600-700 เมตร มาดูเขาจะเลี้ยวเข้าทางนู้นไหม ถ้าเข้าทางลูกรัง เหนื่อยแล้ว เดินไกลเกิน โรงบาลก็อยู่ไกลเกิน น่าจะอยู่ตรงวงเวียนปะนะ อยู่ตรงวงเวียนก็ไคแน่ เลี้ยวแล้ว เลี้ยวเข้าทางโน้น ชั่งน้ำหนัก แม่ FC เวียนหัวก็อย่าด่าเด้อ หนูมองไม่เห็น มันเลี่ยมตา จะวิ่งอย่างเดียวอะ ดูท่าขึ้นตาชั่ง ไม่ยอมขึ้นตาชั่ง เนี่ย ขึ้นตาชั่งแล้ว ตัน 7 นะ ตัน 7 นะคะ ไปต่อ เดี๋ยวไปดูตอนตรวจสุขภาพจะเป็นยังไง
เล็บเขียว เล็บ
ตัวก็อยู่กับเขาไง
สีเขียว อันเขียวน่ะ